กระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม วันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกา พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรสุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดอาวุธวิกสิตารามได้เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม โดยมีนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมองค์กรเครือข่ายประชาชนและสื่อมวลชนร่วมในพิธีณอาคารโรงเรียนพระปริติธรรมวัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครทั้งนี้นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่าเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และมอบถุงยังชีพพระราชทานถวายพระกุศล ในวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานครภายในพิธีประกอบด้วยการเจริญพระพุทธมนต์หรือการสวดพระปริตรบทต่างๆของพระสงฆ์จำนวนสิบรูปซึ่งพระปริตรหมายถึงเครื่องป้องกันอันตรายการเจริญพระพุทธมนต์สวดพระปริตรจึงมีอานิสงส์ให้พระองค์ท่านทรงประสบความสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองได้รับชัยชนะทรงแคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตรายทรงมีสุขภาพอนามัยดีและทรงมีอายุยืนยาวปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ถุงยังชีพพระองค์ท่านทรงพระราชทานมาเพื่อให้เชิญมอบแก่ผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงที่อาศัยอยู่ในชุมชนวัดอาวุธวิกสิตาราม โดยผู้นำชุมชนและสำนักงานเขตบางพลัดเป็นผู้คัดเลือกมาจำนวน สี่สิบ คนทั้งการพระราชทานพระอนุญาตเชิญอักษรพระนามาภิไธยสรประดิษฐานบนพัดรองจำนวน สิบเอ็ด ด้าม และประดิษฐานบนย่ามจำนวน สิบเอ็ด ใบเพื่อถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สำหรับส่วนภูมิภาคกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้ทำการสนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถวายพระกุศล และขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยพร้อมเพรียงกัน
วันนี้ เราพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนก็จะทราบว่าเป็นวันคล้ายวันประสูตินะครับ แปด มกราคมของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญานะครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาร่วมกับภาคีเครือข่ายก็ได้จัดพิธีนะครับเชิญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะครับ ก็ เป็นการดำเนินงานตามภารกิจโดย ของกระทรวงในเรื่องการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ วันนี้นอกจากมีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลแล้วก็จะมีกิจกรรมก็คือเรื่องของการมอบถุงยางชีพพระราชทาน ซึ่งท่านได้พระราชทานมาให้แก่ทางกรมการศาสนาได้พระราชทานให้แก่ ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและผู้ป่วยติดเตียงที่นี่ ซึ่งทางสำนักงานเขต เป็นผู้คัดเลือก คนที่เหมาะสมมารับนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการดำเนินงานก็คือว่า เราได้ รับพระราชรับพระอนุญาตนะครับ ให้อัญเชิญพระธรรมพิไทยของพระองค์ท่านนะครับ มาทำเป็นพัดรองและก็ ย่ามนะครับ ถวายประธานสงฆ์แล้วก็พระสงฆ์ที่มาเจริญพระมนต์ในวันนี้ด้วยนะครับ